Miracle of Istanbul ฉบับคำบอกเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์ The Untold Truth นรกที่ชื่อว่า ครึ่งแรก คุณเคยรู้สึกอาย จนอยากจะขุดรูหนีไปจากโลกนี้ไหมครับ พักครึ่งที่อาตาเติร์กสเตเดียม สกอร์บอร์ดสีแดงฉายชัดถึงความย่อยยับ เอซีมิลาน สาม ลิเวอร์พูล ศูนย์ ในอุโมงค์ทางเดิน นักเตะลิเวอร์พูลเดินก้มหน้าเหมือนนักโทษประหาร เจมี่คาราเกอร์กองหลังหัวใจเพชรของเรา ยอมรับความจริงที่เจ็บปวดในสารคดี One Night in Istanbul ว่า
วินาทีนั้นความฝันของผมมันแหลกสลายเป็นผุยผง ผมเดินคิดในใจว่า พระเจ้า ขอเถอะ ขอให้จบแค่ สามศูนย์ อย่าให้มันไหลไปถึง ห้า ลูก หก ลูกเลย ผมอายคนทั้งโลกเขาจะแย่อยู่แล้ว
ความสิ้นหวังกัดกินหัวใจทุกคนครับ แม้แต่เปาโลมาลดินีกัปตันทีมมิลาน ผู้ยิงประตูแรกยังให้สัมภาษณ์กับสื่ออิตาลีในภายหลังว่า
เราเล่นกันได้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบจนผมคิดในใจว่า จบแล้ว เกมนี้มันจบไปแล้ว
ใช่ครับ โลกทั้งใบตัดสินไปแล้วว่าลิเวอร์พูลตายไปแล้วคำสัตย์ปฏิญาณในห้องแต่งตัว แต่ในความเงียบงันเหมือนป่าช้า เสียงเพลง You Never Walk Alone จากแฟนบอล สี่หมื่น คนข้างนอก ยังคงดังกึกก้องเข้ามาถึงข้างใน พวกเขาไม่ยอมแพ้ แล้วเราจะยอมได้ยังไง จิบริลซิเซ่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส เล่าถึงวินาทีที่ราฟาเบนิเตสเดินเข้ามา และพูดประโยคที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สโมสร
ผมขอโทษ ผมวางแผนผิดเอง แต่ตอนนี้อย่าก้มหน้า ถ้าใครก้มหน้าก็ไม่ต้องเรียกตัวเองเป็นนักเตะลิเวอร์พูล ฟังเสียงแฟนบอลข้างนอกสิ พวกเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเรา ถ้าเรายิงคืนได้หนึ่งลูก เกมจะเปลี่ยน พวกนายมีเวลา สี่สิบห้า นาที ที่จะกลายเป็นฮีโร่
และไม่ใช่แค่ราฟา เจอซี่ดูเด็กเขียนเล่าในหนังสืออัตประวัติว่า กัปตันสตีเวนเจอราร์ดขอให้สตาฟโค้ชออกไปก่อน แล้วตะโกนปลุกใจลูกทีมลำพัง
พวกนายดูมิลานสิ พวกมันกำลังฉลองกันแล้ว พวกมันคิดว่าชนะเราแล้ว แต่เราคือลิเวอร์พูล เราไม่ตายง่ายๆ ใครไม่สู้ก็ไสหัวออกไป ส่วนใครจะสู้ตามกูมา
หก นาทีเขย่าโลก คำพูดเหล่านั้นคือเชื้อเพลิงชั้นดี นาทีที่ ห้าสิบสี่ รีเซ่เปิดบอล เจอราร์ดมงเสยเข้าไป สามต่อหนึ่ง เจอราร์ดไม่ได้วิ่งไปดีใจ เขาทำท่าโบกมือเรียกเพื่อน และให้สัมภาษณ์กับ ยู อี เอฟ เอ ดอท คอม ว่า
ตอนนั้นผมไม่ได้ดีใจเลย ผมคิดแค่ว่าเอาบอลมาตั้งเร็วๆ เวลาเราเหลือน้อยแล้ว ผมแค่อยากบอกเพื่อนร่วมทีมว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้นะเว้ย
และมันก็เป็นไปได้จริงๆ สอง นาทีต่อมา สมิธเซอร์ยิงไกล สามต่อสอง และนาทีที่ หกสิบ จุดโทษของอลอนโซที่ซ้ำดาบ สอง เข้าไป สามต่อสาม พระเจ้าช่วย ภายในเวลาแค่ หก นาที จากนรกสู่สวรรค์ คาร์โล แอนเชลอตติ กุนซือมิลาน ยืนงงเป็นไก่ตาแตก เขาให้สัมภาษณ์ยอมรับตรงๆว่า
ผมอธิบายไม่ได้ มันคือ หก นาทีที่บ้าคลั่ง six minutes of madness ทีมของผมไม่ได้เล่นแย่เลยนะ แต่จู่ๆลิเวอร์พูลก็เหมือนผีเข้า มันคือช่วงเวลาที่ฟุตบอลอยู่เหนือเหตุผล
เกมยืดเยื้อมาถึงช่วงต่อเวลา ร่างกายทุกคนพังทลาย คาราเกอร์เป็นตะคริวในขาจนยืนแทบไม่ไหว และนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นาทีแห่งความตาย องเดรเชฟเชนโก กองหน้าที่คมที่สุดในโลกได้ยิงจอจอระยะเผาขน แต่เจอซี่ดูเด็กปัดข้ามคานออกไปเฉยเลย แม้แต่เชฟเชนโกยังยืนกุมหัว ดูเด็กเล่าถึงช็อตปาฏิหาริย์นี้กับ แอล เอฟ ซี ที วี ว่า
ผมไม่รู้ว่าทำได้ยังไง เหมือนมีใครมาจับมือผมปัดออกไป ผมเรียกมันว่า หัตถ์พระสันตะปาปา The Hand of Pope เพราะตอนนั้นโป๊ปจอห์นปอที่สอง ซึ่งเป็นคนโปแลนด์บ้านเกิดเดียวกับผมเพิ่งสิ้นพระชนม์ ผมเชื่อว่าท่านช่วยผมไว้
วินาทีนั้นแหละครับ ที่ทุกคนรู้สึกได้ทันทีว่า ถ้วยใบนี้เลือกเจ้าของไว้แล้ว การเต้นรำแห่งชัยชนะ การดวลจุดโทษตัดสินแชมป์คาราเกอร์วิ่งเข้าไปกระซิบข้างหูดูเด็ก เขาบอกเคล็ดลับวิชาที่จำมาจากตำนาน
เจอซี่ อย่าไปยืนเฉยๆ เต้นสิเพื่อน ขยับขาหน่อย ทำลายสมาธิพวกมัน ทำเหมือนที่บรูซ กอตเบลล่าเคยทำที่โรม แปดสี่ ทำให้พวกมันกลัว
และดูเด็กก็ทำตาม ดูเด็กแดนซ์ทำให้แข้งระดับโลกเสียสมาธิ แซจินโยยิงนก ปีโลยิงติดเซฟ จนมาถึงคนสุดท้าย เชฟเชนโก ยิงติดเซฟ จบสิ้น ลิเวอร์พูลคือแชมป์ยุโรปสมัยที่ ห้า จากที่โดนนำสามต่อศูนย์ พวกเขากลับมาสร้างปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บทสรุป หลังจบเกม ท่ามกลางพลุกระดาษสีทอง สตีเวนเจอราร์ดกอดถ้วยแชมป์ไว้แน่น แล้วพูดประโยคที่สรุปทุกอย่างในค่ำคืนนั้น
คืนนี้คือคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของผม จะให้ผมตายตอนนี้ ผมก็ยอม
istanbul สองพันห้า ไม่ใช่แค่เรื่องของถ้วยรางวัล หรือสถิติบนหน้ากระดาษครับ แต่มันคือหลักฐานที่มีลมหายใจ ที่ตะโกนบอกเราว่า ขีดจำกัดของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่หัวใจ ลองมองย้อนไปที่สตีเวนเจอราร์ดในค่ำคืนนั้นดูสิครับ สถิติบอกเราว่า เขาคือผู้โหม่งประตูแรกในนาทีที่ ห้าสิบสี่ เพื่อจุดประกายความหงส์ เขาคือคนที่กระชากเข้าไปเรียกจุดโทษในนาทีที่ หกสิบ เพื่อตีเสมอ แต่สิ่งที่สถิติบนหน้ากระดาษบอกไม่ได้ คือสิ่งที่เขาทำในช่วงต่อเวลาพิเศษ คุณรู้ไหมครับว่า กัปตันทีมคนนี้ยอมทิ้งบทบาทฮีโร่ในเกมรุก ถอยลงมาเล่นเป็นแบ็คขวา เพื่อไล่กวดเซอร์จินโญ่ปีกตัวจี๊ดของมิลาน เขาวิ่งไล่บอลทั้งที่เป็นตะคริว เขากระโดดแย่งโหม่งทั้งที่ขาล้าจนแทบยืนไม่ไหว เขาทำแบบนั้นเพื่ออะไรครับ เพื่อคำว่า ทีม และเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเรา ในวินาทีที่คุณคิดว่า โลกทั้งใบหันหลังให้คุณ ในวินาทีที่ปัญหาชีวิตถาโถมเข้ามาเหมือนสกอร์ศูนย์ต่อสามจนคุณอยากจะทิ้งตัวลงนอนยอมแพ้ ขอให้คุณนึกถึงแววตาและหยาดเหงื่อของเจอราร์ดในคืนนั้นไว้ครับ มันสอนเราว่า ตราบใดที่เสียงนกหวีดยังไม่ดัง เกมชีวิตของคุณยังไม่จบ ความพ่ายแพ้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนประตูที่คุณโดนยิง แต่วัดกันที่วินาทีที่คุณเลือกจะถอดใจต่างหาก เหตุผลทางตรรกะอาจจะบอกคุณว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เชื่อเถอะครับว่า พลังแห่งศรัทธาเปลี่ยนแปลงความจริงได้เสมอ จงเงยหน้าขึ้นมาครับ อย่าก้มหน้าให้โชคชะตา อย่าหยุดวิ่งแม้ขาจะล้าแค่ไหน และจงศรัทธาในปาฏิหาริย์ที่สร้างได้ด้วยสองมือของคุณเอง จำไว้เสมอว่า ในวันที่พายุโหมกระหน่ำที่สุด คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง เราจะส่งเสียงเชียร์และเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ เพราะที่ปลายทางของพายุฝน ท้องฟ้าสีทองอันสดใสรอคุณอยู่ Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone.
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ